ป๊าป๊ามันน่าเกลียดนะ
อ่าฮะ ไม่น่าเกลียดค่ะลูกเพราะหนูเนี่ยเป็นลูกของคุณพ่อค่ะ กูตายเลยลูกเชื่อป่ะถ้าเกิดว่าเมียพี่นะได้เห็นเค้กก้อนนี้นะนึกออกทันทีเลยอ่ะโอ้ทำไมมันสวยแบบนี้ลูก
บีลีฟจูบแม่หน่อยบีลีฟ给我一个吻。 Slow motion จูบที่ slow mo เร็วกว่านี้
Believe QB ตอนนี้หนูอยู่บนรถค่ะแล้วจะไปทำเค้กสำหรับวันเกิดของมามีค่ะเพราะวันเกิดของมามีคือพรุ่งนี้ค่ะแต่วันนี้เราจะทำเค้กแล้วหนูก็มีของขวัญเตรียมไว้ด้วยนะคะ
อันนี้บีลีฟใช้เวลาทำนานไหมคะของ
ใช่ค่ะแล้วก็หนูก็หาของ นี่นั่นคือการ Happy birthday Mom I wish you have a nice nice day in your birthday Mom
อื
วันนี้ก็เป็นสี
ม โอ้เป็นเค้กเหรอคะ
ใช่นี่ไหนที่หนูว่า แท้ว่าหนูมีอะไรต่อ นี่ 1 2 3
โอ้แล้วอันนี้บีลีฟทำที่ไหนคะแอบมามีทำตอนไหนเนี่ย
ที่โรงเรียน
ก็คือหม่ามีไม่รู้เลยใช่ไหมคะว่าหนูมีของขวัญมาให้หม่ามี
มันไม่รู้แต่ว่าหนูแม่บอกว่าคืออะไรเนี่ยใส่ไม่ได้เลย
อืม แล้ววันนี้เราจะไปทำอะไรกันคะบีลีฟ
เราจะไปทำเค้กค่ะ Hello หนูชื่อผีตาโขน อันนี้คือผีตาโขนค่ะ อู้ตาย
แล้วบีลีฟคิดไว้ไหมคะว่าเค้กที่บีลีฟทำเนี่ย จะเป็นแบบไหน
จะแบบว่ามีรูปค่ะแล้วจะมี Happy Birthday แล้วบีอยาก ให้เค้กเหมือนรูปแซนด์วิชเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเค้กนะคะบ๊ายบายตอนนี้บีถึงที่ The Little Cottage แล้วนะคะแล้วจะไปทำเค้กให้หม่ามีนะคะไปกันเลย แล้วนี่เองค่ะคือเค้กของหนูนะคะแล้วหนูลืมเอาออกมาจากตู้เย็นก็เลยมาแข็งโบ๊ะเลยค่ะแล้วตรงนี้จะบีบนะคะ
บีบเพื่ออะไรคะบีลีฟ
บีบเพื่อให้มันไม่ค่อยแข็งค่ะตอนนี้ครีมเสร็จแล้วนะคะแล้วจะทำเค้กแล้วค่ะ วันนี้บีมีแขกพิเศษนะคะนั่นคือป๊าป๊าค่ะ และตอนนี้จะมาทำเค้กนะคะนั่นจะเอาสีฟ้า ค่ะ
ดูแขกรับเชิญเนี่ยแทบไม่ได้พูดเลยบีลีฟจ๋าคอนเซปต์ของเค้กในวันนี้คืออะไรครับผมรูปแบบที่หนูจะนำเสนอครับในวันนี้คืออะไรครับลูกจ๋า
ก็จะเป็นสี
อ๋อจะเป็นสีสีบีลีฟจ๋าแล้วคุณแม่ของหนูเนี่ยเขารู้ไหมฮะว่าหนูเนี่ยจะทำเค้กเป็นเซอร์ไพรส์คุณแม่
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เลยเหรอครับแล้วทำไมหนูถึงไม่เขียนชื่อของคุณแม่บ้างอะลูกไม่คือป๊าป๊าสงสัยว่าเค้กก้อนเนี้ยเป็นของใครคะลูก
มามีค่ะ
ไม่มีชื่อเลยเหรอครับเอลซี่ ไม่มีเลยเหรอคะลูก
ไม่ ต้องการชื่อป๊าป๊ามันน่าเ
อ่าฮะ ไม่น่าเกลียดค่ะลูกเพราะหนูเนี่ยเป็นลูกของคุณพ่อค่ะ กูตายเลยลูกอย่าตายสิลูกถือว่าโชคดีนะลูก บีลีฟนี่ถือว่าเป็นเด็กที่เก่งนะเขาวางแผนเนี่ยแบบแยบยลนะฮะเขาบอกว่าจะมาทำเค้กเซอร์ไพรส์คุณเอลซี่ป๊าป๊าก็มองอยู่นะลูกนะว่ามันคือศิลปะจริงๆหรือเปล่าป๊าป๊าก็คิดว่ามันใช่นะลูกนะเชื่อป่ะถ้าเกิดว่าเมียพี่นะได้เห็นเค้กก้อนนี้นะนึกออกทันทีเลยอะโอ้ทำไมมันสวยแบบนี้ลูก หนูเก่งจังเลยนะคะลูกแม่ ลูกบังเกิดเกล้าของแม่ใช่ไหมคะ หัวเราะหัวเราะ <laughs> ใช่ค่ะ
ตอนนี้บีทำเค้กเสร็จแล้วนะคะเราจะไปเซอร์ไพรส์มามีค่ะถ้าอยากดูว่ามามีจะชอบหรือเปล่าต้องดูต่อนะคะป๊าป๊าคะถือเค้กกลับบ้านได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
งั้นหนูจะขึ้นรถแล้วดูป๊าป๊าแล้วป๊าป๊าจะถือกลับบ้านนะคะ
โอเคจ้าได้จ้ะลูกโอเคจ้ะ
เทียมไม่ได้ค่ะ
โอเคค่ะไปกันเลยนะคะ เซอร์ไพรส์แน่ๆ
ตอนนี้บีถึงบ้านแล้วนะคะมามีคะถามว่าอันนี้คืออะไรคะ
ที่ทำสร้อยเหรอ
ไม่มามีกินสิ
อ๋อ sprinkles แล้วได้ข่าวว่าวันนี้อยู่ไปทำไส้อย่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วมามีน้องทายค่ะที่หนูใช้ sprinkle นี้
โดนัท
ไม่ใช่ค่ะ
คัพเค้ก
ไม่ใช่ค่ะอย่ายอมไหมคะ
โอเคบลีบอกเลยค่ะ
เป็นเค้กค่ะ
เค้กบลีไปซื้อเค้ก
ใช่เดี๋ยว ไม่ใช่ค่ะหนูทำเค้กค่ะเดี๋ยวจะเอามาให้มามีดูนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะบลีไปทำเค้กเอง
ใช่ค่ะมามีเดี๋ยวหนูจะเอาเค้กมาให้มามีนะคะ
ว้าว
เค้กลอยมาก
เดี๋ยวก่อนนะบลีทำไมบลีเหลือ sprinkle เยอะมากแต่ว่ามันแค่นิ่งหนึ่งอยู่ตรงเนี้ยเพราะนู้เก็บเอาไว้กินเหรอคะ
เอา sprinkle อีกไหม ใช่ค่ะเผื่อหิวต้องเกิน
บลีทำอยู่คนเดียวเหรอคะ
หนูทานกับป๊าป๊าค่ะแล้วหนูจะ add sprinkle อีกได้ไหมคะ
ได้อยู่ทำกับป๊าป๊าแล้วป๊าป๊าอยู่ไหนคะ
แล้วป๊าป๊าอยู่ในห้องน้ำค่ะ
บลีฟจูบแม่หน่อยบลีฟ给我一个吻
妈妈，你可以做这个吗？
你先吻我
你先下来。
给我一个吻
哇！
Slow motion จูบที่ slow mo เร็วกว่านี้
Happy birthday to
เย่
อยู่ดีๆเปลี่ยนเรื่อง
you. Happy birthday to you.
อ่ะดูซิคืออะไร เปิดเลย เปิดเลย เปิดเลยเปิดเลย
อันนี้คือของขวัญที่บลีให้มามี
ไลฟ์จริง
ว้าวมาโอเคโอเคอันนี้มันของจริงอันนี้มันของจริงว้า
โชว์กล้องสิ
อ๋อโชว์กล้องอ๋อก็โชว์กล้องโอเคอันนี้บลีทำที่ไหนคะเมื่อกี้รอคาเฟ่หรอ
ไม่ใช่ค่ะที่โรงเรียน
มันมีเปิด
Happy birthday mom I wish you have a nice day in your birthday.
โอ้โห
สกอตเทปเยอะมาก
สวย มากๆเลย
สวยสวยสวย
โอ้สวย
อันนี้สวย
มามี่
คุณลี่เรากินเค้กกันไหม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
お前はもう死んでいる。何？
ไม่ใช่ไอนะ
อาการเป็นไงคะ
ทำกับลูกมาเยอะไง เราก็รู้แล้ว อ๋อทำเค้กแบบนี้เพื่อแกล้งคุณพ่อนี่
รู้ยังคะว่าลูกเหมือนใคร
เหมือนใครอ่ะ เหมือนกับแม่เขาอะดิ
เหมือนกับพี่อะแหละ
แสบมากเลย นึกไม่ถึงเลยนะ เด็กคนนี้ร้ายบอกแล้ว ไม่ธรรมดา พี่บีลีฟเนี่ย
แล้วเขาไม่ได้บอกใครด้วยนะพี่
ไม่เป็นไร มีใครทีมัน
หนูก็ไม่รู้
ไม่เป็นไร
เค้กอร่อยไหมไม่ทันทีเลยถึงแม้ว่าเค้กอะไอถืออยู่แต่ว่าไม่ใช่ไอ
ชอบใจชอบใจ อะไรครับ
หนูย่าหนูแสบเหมือนใครคะ
ใครครับลูก
หนูแสบเหมือนป๊าป๊านั่นแหละ
ครับ
หนูเป็นคนที่ผลักค่ะ Believe QB.